ตัว มื้อนี้มาต่อนกเขาใหญ่มื้อนี้ต่อดินมื้อนี้มากับเซียนโบดเซียนโบดแต้มที่สองพุ่นคอกยอกคอกยอกอยู่พุ่น มานี่ของผมก็ว่ามันถือกันละลงดูครับ ไปเบิ่งก่อนหามันถือสองตัว
ถือแล้วนั่นตัวนี้ก็ถือแล้วนั่นนอนแรกๆอยู่นั่น ภาพสองเลยบาดนี้
เบิ่ง จอมโหดมื้อนี้เอาจอมโหดมา ด้วนด้วนแต้มสอง ซุ่มที่สองโอ้ยบินออกเราโบดบ่ถือจ้อย ถือตัวเดียว แต้มเดียวจักอยู่บ่อยู่ดอกเพราะท่านได้บายขาอยู่ ไปส้มกันบาดนี้
แต้มสองเดียวอันนี้ละ
เซียนโบดกับสองนั่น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 คันแท้คันนั้นของเซียนโบดไปใกล้ๆกันนึงนี่ ไปส้มเบิ่ง นกมันลง3-4ตัวพุ่นเด้ถือ ตัวหนึ่งถือแล้วหลุด เพราะว่าปักขึ้นสองสุดมื้อนี้ ปักขึ้นสองสุดมื้อ โอ้ยลงหลายเทื่อแล้วมันบ่ถือ ของก็ถือ จอมโหดจัด ให้อีกแล้ว ว่ามันสิแพ็คคู่บ่แพ็คมื้อ บ่ใครจะคู่ก็รอได้เพิ่นนี่ เก็บนกกันครับบาดนี้